ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าในถ้ำแห่งนี้มีทรัพย์สมบัติโบราณ เจดีย์ศักดิ์สิทธิ์และสิ่งลี้ลับอาศัยอยู่ แต่เพราะมีคนบาปขโมยสมบัติของถ้ำไปทำให้ปากถ้ำถูกปิด และรอเวลาที่ผู้มีบุญมาเกิด ปากถ้ำถึงจะเปิดอีกครั้ง ปกติคลิปของผมมักจะแนะนำให้มาตามรอยความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่นั้นๆ แต่คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปแรกที่ผมไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้ทุกท่านมาสักเท่าไหร่ เพราะทางขึ้นน่ากลัวมาก ทั้งชันทั้งโค้ง ใครที่ขับรถไม่เก่งไม่คล่อง ไม่แนะนำอย่างแรง แต่จริงๆ ถ้าใครไหวจะเดินขึ้นไปก็ได้นะครับ ที่นี่คือดอยง้ม ตำบลออนใต้ อำเภอบ้านธิ จังหวัดลำพูน คนทั่วไปจะรู้จักที่นี่ในมุมของสถานที่ท่องเที่ยวที่มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม และเป็นสถานที่บรรจุอัฐิธาตุส่วนหน้าผากของครูบาเจ้าศรีวิชัย ตนบุญแห่งแดนล้านนา แต่ในมุมของตำนานความเชื่อก็ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจไม่น้อย อ้างอิงจากตำนานพระเจ้าเลียบโลก ในสมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าโคตมะ และพระอรหันตสาวก ได้เดินทางมายังเมืองหริภุญชัย เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา และที่หนึ่งที่ท่านเสด็จมาก็คือดอยง้มแห่งนี้ เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชาวเมืองลับแลที่อาศัยอยู่ในถ้ำณดอยง้ม ก็ได้พบและฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า จึงเกิดความเลื่อมใสศรัทธา และทูลขอพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้า แล้วอัญเชิญมาประดิษฐานไว้ในเจดีย์ภายในถ้ำไว้กราบสักการะกัน เล่ามาถึงตรงนี้หลายท่านอาจจะสงสัยว่า อ้าว แล้วถ้ำที่ว่าน่ะอยู่ตรงไหน ไม่เห็นถ่ายคลิปบรรยากาศในถ้ำให้ดูเลย คือต้องเรียนว่าปัจจุบันนี้ถ้ำที่ว่าถูกปิดตายไปเป็นที่เรียบร้อย หรือพูดให้ดูเป็นวิทยาศาสตร์ก็คือ ปากทางเข้าถ้ำถูกหินถล่มทับลงมาจนไม่มีใครสามารถเข้าไปข้างในได้ ซึ่งในเรื่องนี้ก็มีสาเหตุในมุมตำนานความเชื่อเช่นกัน คือ หลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จมายังเมืองหริภุญชัยและเผยแผ่พระศาสนาเสร็จ เหล่ากายทิพย์ชาวลับแล ตลอดจนชาวบ้านทั่วๆไป ต่างก็หันมานับถือศาสนาพุทธ จึงมีการจัดประเพณีที่เรียกว่าประเพณีบวชลูกแก้ว ซึ่งก็คล้ายๆกับการบวชเณรของภาคเหนือ โดยก่อนจะทำพิธี ชาวบ้านจะขึ้นมายังดอยง้ม แล้วไต่บันไดไม้ไผ่ลงไปยังถ้ำ แล้วอธิษฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในถ้ำ ขอยืมเครื่องประดับแก้วแหวนเงินทองต่างๆ เพื่อใช้เป็นเครื่องประดับให้กับเณรที่เข้าบวชในพิธีด้วย ซึ่งความอัศจรรย์อยู่ตรงที่ว่า จากตอนแรกที่ในถ้ำไม่ได้มีเครื่องประดับเหล่านี้อยู่เลย แต่พอชาวบ้านมาอธิษฐานบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ วันต่อมาก็จะปรากฏเครื่องประดับแก้วแหวนเงินทองต่างๆ วางเรียงไว้อย่างสวยงาม ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในถ้ำมอบทรัพย์สมบัติเหล่านี้ให้เพื่อมาใช้ในพิธีบวช ชาวลับแลจะได้มีส่วนในบุญจากการบวชด้วย และตามปกติเมื่อชาวบ้านใช้เครื่องประดับที่ยืมมาเหล่านี้เสร็จ ก็จะนำกลับไปวางคืนที่เดิม แล้วเครื่องประดับเหล่านี้ก็จะอันตรธานหายไปเอง แต่ปรากฏว่าเมื่อเวลาผ่านไป กลับมีคนโลภบางคนอยากได้ทรัพย์สมบัติที่เป็นของชาวลับแล จึงทำการอธิษฐานขอยืมเครื่องประดับไป แต่ไม่ยอมนำกลับมาคืนที่เดิม ส่งผลให้จากปากถ้ำที่เปิดอยู่ก็เลยปิดลง ในสภาพของหินถล่มลงมาทับปากถ้ำและปิดตายจนถึงปัจจุบัน ซึ่งก็มีตำนานเพิ่มเติมด้วยว่า ปากถ้ำแห่งนี้จะเปิดขึ้นอีกครั้ง ก็ต่อเมื่อมีผู้มีบุญมาเยือนสถานที่แห่งนี้นั่นเอง